สวัสดีค่ะ อันนี้เราอยู่ที่แพนะคะ มาเที่ยวแพค่ะวันนี้ แพน้ำพานค่ะ นี่ค่ะ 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 ว้าว นี่ค่ะ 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 นี่แพของเรา สวยมาก นี่เห็นไหม ให้ดูบริเวณกันนะคะ นี่ค่ะ น้ำพานค่ะ สร้างคอมอุดรธานีนะคะ แพสวยมากเลยค่ะ แพสวย <laughs> แพสวยจังเลย อร่อยไหมคะ <laughs> แพสวย แพสวยค่ะ <laughs> มาจากอุดรค่ะ ค่ะ อุดรคือกัน โอ้ ค่ะ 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 บ้านตาดเหรอคะ อยู่ อันนี้อยู่บ้านข้าวสาร <laughs> มา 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 เหลืออะไรที่จะเอา เหลืออะไร
ทอทหารอดทนนี่นะ
ทอทหารอดทนมาแล้วค่ะ นู่น หอบอะไรคะ คุณชายหอบมาแล้วค่ะ อยู่แพน้ำพานนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฮะ อ๋อ นี่ไง โอ้เหรอ พ่อล็อกหรือยัง โอเคค่ะ กุญแจรถเหรอพ่อ แม่อุตส่าห์ถือให้ โอเค โอเค พ่อไปทางโน้นค่ะ ไปขึ้นด้านโน้นค่ะ นั่นแหละค่ะ ตรงนั้นแหละค่ะ ตรงนั้นแหละ แล้วก็ข้ามมา จ้า ตรงนั้นแหละจ้ะ นี่ <laughs> นี่แพเราสวยมาก แพเราสวยงาม <laughs> สวยงาม <laughs> แพสวยงามค่ะ แพสวยงาม นี่มีเครื่องเสียงด้วย เอาทางนี้เหรอ โอเค เพื่อนเอ้ย Hi Hello Hello
ฮัลโหล น้องเคย
Hello ค่ะพ่อ <laughs> มันตึงมันตึงค่ะ นี่ค่ะ มาสนุกด้วยกันนะคะ ที่แพน้ำพานค่ะ นี่เขามีอะไรให้บ้าง นี่ค่ะ 1,200ค่ะ ทั้งวันค่ะ แพลำนี้ เหมาไปเลยค่ะ มีเครื่องเสียงให้ด้วย
นางตัวเฮา พ่อใหญ่เห็นแล้วนางเสร็จแล้วมักมันแล้วนางบ่ได้แล้วอ้วนเอาเบียร์ไปแล้ว
มีที่นอนด้วย เฮ้ย
ดาริงอยู่วันเบียร์
ที่นอนด้วย นี่ค่ะ
เนี่ยเปิดเขามีบ่เลย
นี่
มันมีนักเปิดอยู่เหรอตะเกา
ด้านนี้เห็นไหมคะ ว้าวนี่นี่ค่ะ นี่ค่ะ ที่น้ำพานค่ะ น้ำพานสร้างคอมค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ มาทานข้าวบนแพนะคะ ปูเป็นไงปูเป็นไง โอเคไหมโอเคไหมปู
โอเค ขนของมา
<laughs> ปูเพิ่งขนของมา อันนี้ของปู
นี่แหละหานี่อยู่
ที่มันมาช้าปัญหานี้แต่เราถือมา
เออก็บอกแล้วว่าเพิ่นมักเฮ็ดแล้วเพิ่นมักว่าง
เออ
เฮ็ดแล้วมักว่าง
สวยเว้ยหน้ามาอีก
ไม่ เพิ่นเอามานะเพิ่นต้องจับเอามา
หน้ามานะแพ
อืม
ผู้หนึงเอามาผู้หนึงหา
เราก็ค่อยมา ชอบไหม
โอ้ยตัวนี้
เออ
มันก็เท่ากันหรอวะ
เท่ากันเท่ากัน
ก็การ เขาออกแบบ
แต่ตรงนี้มีที่นั่งไงเห็นไหม
แมน
แล้วเราจะออกไปนู่นค่ะ เราจะออกไปนู่นนะคะกลางน้ำเลยค่ะ
อาจารย์ย่า ย่าค่าแพเพิ่นเก็บก่อนเลย
ค่ะ อันนี้นี่ค่ะเอาแพ พ่อใหญ่ให้เหรอ ค่าแพเท่าไหร่นะคะ1,200ทั้งวันค่ะ เรามาแต่เช้าก็ได้
เราลงเรือ5 โมง
ค่ะนี่ค่ะ เราจะไปนู่นกันค่ะเนี่ยนะเห็นไหมคะ นู่นค่ะ ไปค่ะ ทานข้าวกันวันนี้บนแพค่ะ โดดน้ำคลายร้อนคลายร้อนขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไลฟ์ช่วงใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ